สวัสดีชาว YouTube สวัสดีชาว Facebook ทุกท่านครับ ก็คลิปวิดีโอคลิปนี้อยู่กับช่างใจเหมือนเช่นเคยครับ วันนี้ช่างใจมีโอกาสได้ซ่อม ฮอนด้า สกู๊ปปี้ไอ ครับ ตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทครับ การมีว่าทำอะไรไม่ได้เลยครับ กดสตาร์ทไม่ได้ครับ รีโมทก็ไม่มีไฟขึ้นครับ นี่อาการแบบนี้ผมสันนิษฐานว่าอาจจะมีปัญหาอยู่ที่ตัวถ่านของรีโมทนะครับ ใครเจอปัญหาคล้ายๆกันก็ดูคลิปเราเป็นแนวทางนะครับ เนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เลยครับ นี่ครับ รีโมทก็ไม่มีไฟ เดี๋ยวมาลองเปลี่ยนถ่านกัน นี่ครับ ถ่านที่ผมจะเปลี่ยนก็คือตัวนี้ครับ ผมมีถ่านเก่าที่แกะจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ออกมา <laughs> ว่าจะวิ่งไปหาซื้อที่ตลาดมันก็ไกลครับ ก็เลยหาแกะเอาตามอุปกรณ์ของเก่าที่มี แต่ว่าถ่านมีไฟอยู่นะครับ ถ่านนี้ก็ CR 202 2032 ครับ น่าจะเป็นตัวเดียวกันกับตัวนี้แหละ นี่มันจะมีตะเข็บครับ ที่ตัวรีโมทมันจะมีตะเข็บ เราหาอะไรแงะตะเข็บมันออก นี่ครับ นี่ นี่ครับ ตัวถ่านอยู่ตรงนี้นะครับ ลักษณะการใส่ถ่านก็ดูครับ ตรงนี้มันจะมีลายๆครับ ลายๆเป็นเนี่ย คล้ายๆหมากรุกครับ อีกด้านหนึ่ง ด้านหนึ่งมันจะเป็นด้านเรียบ ด้านเรียบน่าจะอยู่ลงไปแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราต้องขอแกะถ่านเก่ามาก่อน อ๋อครับ CR 2032 เหมือนกันครับ แต่ว่าเวลาเราติดตั้งเนี่ย มันต้องเอาตัวหนังสือ เอาด้านที่มีตัวหนังสือนะครับ ลงไว้แบบนี้ คือลักษณะแบบนี้นะ เอาด้านที่เป็นลายหมากรุกขึ้น เอาด้านที่เป็นตัวหนังสือลง ลองดู นี่ครับ แบบนี้ครับ ประกอบกลับเข้าที่ครับ อ้าว ไฟมาแล้วครับ ไฟมาแล้ว นี่นะไฟครับ นี่ โอเค มาแล้วครับ แจ๋วครับ แจ๋ว นี่ แจ๋วเลยครับ แจ๋วเลย นี่ ปัญหามันอยู่ที่ตัวนี้ครับ รีโมทถ่านหมดครับ โอ้ ดีนะเรามีหาแงะเอาตามอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เก่า หาแงะตามของเก่านะครับ อันนี้น่าจะเป็นรีโมทของกล้องครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เอามารับชมประมาณนี้นะครับ ใครเจอปัญหาคล้ายๆกันก็สามารถดูคลิปเราเป็นแนวทางได้นะฮะ ขอบคุณที่เสียสละเวลารับชม ขอบคุณครับ